สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมาพบกับพวกเราในช่วงของการทดลอง ในช่วงของว้าวว้าวว้าวทดลองมหัศจรรย์วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำลาวาภูเขาไฟ เดี๋ยวจะทดลองให้ดูอีกสักครู่นะคะ มาตามมาเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใส่นี่คือ ผงฟูเห็นไหมคะ เราจะใส่ผงฟูเข้าไปนะคะ
จะดี
และสิ่งที่สองนะคะ อุปกรณ์ของเราเราจะใส่ อีโนลงไปนะคะ
อีโนไข่กดแล้วนั่นเพ้อ
แล้วอย่างที่สามเราจะใส่สีผสมอาหารเพื่อให้ดูเหมือนภาพสมจริงนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วสิ่งสุดท้ายที่เราจะใส่คือ น้ำส้มสายชูนะคะ เห็นไหมคะ น้ำส้มสายชูเราจะใส่ลงไปนะคะ
อืม
พอแล้วมั้งคะ
พอแล้วพอแล้ว
แล้วเราจะเอาหลอดคนลงมา
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันจะนี่เองนะ พอแบบนั้น
แล้วมันจะเกิดเป็นลาวาภูเขาไฟ เห็นภาพเสมือนจริงกล้องกับจับมาดูใกล้ๆเลยค่ะกล้อง ต่อไปนะคะเราจะมาทำการทดลองการเป่าลูกโป่งโดยไม่ต้องใช้ปากให้เมื่อยปากของเราอีกต่อไปนะคะเก็บไว้กินข้าวอย่างเดียวเถอะค่ะคุณ <laughs> นี่นะคะท่านผู้ชมเรา ลำดับแรกนะคะเราจะเขย่าก่อนนะคะ เขย่าโซดาที่เราเตรียมไว้ในขวดแล้วนะคะ แล้วก็ เอาลูกโป่ง ปิดฝาขวดไว้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม นี่การทดลองของเราก็สำเร็จไปได้ด้วยดีแล้วนะคะ เห็นไหมคะลูกโป่งจะค่อยๆขึ้นนะคะถ้าเราเขย่ามากมันก็จะขึ้นมากนะคะ
อะไรจะขนาดนั้น
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวพอมันจะหลุด